อย่างซ้ำทางไป
พูดแล้ว
ไปกินหมกธิดา
ไปยัง บ่ ยามกีฬาบ่ไปบ่
เอามาอันนี้
เอาไหมป้าไปสิเอาไปสัง ไปย่างไปพูน
เขาขอเขาเบ้าแน่
พะจิ
เขาเบ้าแน่นะ
พี่น้องยังเห็นเห็นไม้ในคอว่าอยากเว้านำ หลานน้อย ไป ไปเอามาไปเอามากีฬาไปบ่บ่ไปบ่ โอ้ยสีกล้องคือบ่คักแท้เด้ มันได้ขึ้นมา เดินโรงเรียนสนามโรงเรียนค่ะ กินลมชมวิวยามแลงพี่น้อง บรรยากาศยามแลงจ้ะพี่น้อง มาออกกำลังกายค่ะ สบายดีทุกผู้ทุกคน ทั้งไทยทั้งลาวและต่างประเทศพี่น้อง เอามีตัดที่ถือ
อืม ไปเฉดท้ายเขาก่อนไปเขาได้ปลาเครื่องบอกไป ไปถึงดูตัวเยอะ
ปลาเคิงหางแดงพี่น้อง
ปลาเครื่องหนวดยาวนี่ ยายจะครัวนี่นี่นี่หนวดมันนี่
อืม คุณ
น่ะ
เบิ่งหาทางหลังนางนะ
นี่หางแดงนี่
สีหลังโอ้ ถึกเบ็ดพี่น้อง
นี่คือเบ็ด
คล้ายๆปลาคล้ายๆปลาสวายแต่บ่แม่นเด้อจ้าเด้อ
ใช้เบ็ดได้หวยนี่ ปลาเครื่อง
ปลาเคิงก้อยอันอ่าซอยซอยสดเนาะ
ก็ฉุดลาบชาได้พ่อแม่คุณพ่อ
เออว่าทางสั้น
โอ้ยแซ่บ แซ่บกว่าปลาอันดอกอันปลานั่นนะ
อืม
มากินได้ ปลาโขงปลาน้ำโขงน้ำโขงน้ำหวยน้ำโขง
โอเค
อืมสั่งได้ ลูกได้ น้องชายได้
เดี๋ยวจะมาเวเบิ่งอีกเนาะพี่น้อง แม่กำลังเสะพี่น้อง ครัวปลาใหญ่
หัวปลาใหญ่ คุณน่ะอีกแล้ว หัวเรา โอ้ อ้าว เห็นแค่ อืม
อืม
นี่
อืม
ยายครัวเป็นได้
อันยายถนัดพี่น้องคุณแม่ถนัดทางนี้
นี่หัวมันแตกเลย
บ่ย้านมือเด้ระวังมือเด้อ
ไหนคนนัก
นั่นแหละว่าระวังมือเจ้า
อืมบ่เชิง
ย้านมันบ่ถูก ทำนั่นแหละ
อืม เด้ได้เลย อืม
ปลาใหญ่เนาะค่ะเนาะ
โกยช่วยได้โกยกินได้นี่นะพุงนะ
มันคล้ายๆปลาสบายพี่น้องแต่ว่าบ่แม่นปลาสบายเด้อจ้าเด้อ
อืม มีหัวเปได้
แต่หากแต่ว่าคนละน้ำ
บ่ได้มุนนะ
อะ หุ่นหุ่นห้อยน่ะคือกันอยู่ปลาสบายมันสิตัวยาวๆ
มันตัวกลมได้
ตัวกลมปลาสบายมันอันนี้มัน อันนี้เนื้อมันสิโตมันสีขาวๆเนาะ
อืม ค่ะคือ
ตัวมันสีขาวๆบีบ่องตรงนี่นะ
เออใส่ลาบแซ่บได้
อืม
คมลาบได้บีบะเคิง
บ่
อืม คือบ่ถิ่มเด้อบีมัน
เฮ็ดให้ได้กินนี่นะ
ลาบสาลาบซอย
ลาบซ่าก็ประมาณว่าพี่น้องเอิ้นต่างกันเนาะ
ลง ลงบี อืมเขาลวกเด้เขาเขาเขาสุก
อัน ซอยหั่นมุ่นๆบ่หั่นมุ่นจักหน่อยบ่
หั่นพานนี่แหละ
หั่นผ่าน หั่นบางๆจักหน่อยเนาะ
อืม
แล้วก็ชุบน้ำร้อนจักหน่อยบ่
อืม มันพอจังน้อย อืม
น้ำร้อนน้ำร้อนพอมันหมาดเนาะน้ำร้อนพอมันหมาด
อืม
น้ำร้อน <laughs> เว้าบ่ถูก แล้วก็ปรุงเลยค่ะ ปลานาง ปลาแม่น้ำใหญ่พี่น้อง
อืม เอาเนื้อปลาแคนได้นี่นะ
ปลาโลปลา
เออ
เอาปลาหยังไปแทนน่ะ
ปลาดุกน้อยแล้วก็ ปลาขาว โอ้ยเร็วเลยเด้อ
เดี๋ยวๆแล้วแหละ
แล้วก็ อืม
สิยังสิสิซอยสิหั่นเลยบ่
เออบ่แล้วพอแล้วนี่เขาสิ
อืมสับให้เบิ่งซื่อๆ
เออจักหน่อยจักหน่อยจังมาซอย ให้เขาเขาต่างหากเขามาให้ครัวให้นี่มันใหญ่เขาครัวบ่เป็น
อ๋อ ขี้มันก็มี
โอ้ตามมันพุงมันพุง
ขี้มันมกบ่
ต้มใส่ช้อยใส่ลาบเด้พุงมันนี่ได้เฮ้ยเอ้ย อืม ใส่มันพุงมัน
ปลาใหญ่พี่น้องเอ้ยเพิ่น คั่วก็แดงจึ่งครึ่งอยู่จ้ะเนาะ
จะแซ่บไหม
ขออนุญาตบาดคำเด้อจ้ะเด้อแต่ว่าไม่อันใดก็ได้ ก็เป็นแนวอยู่แนวกินเรากินแลงน่ะพี่น้องบ่แม่นแนวอื่นแนวไกลดอก กับข้าวแลงค่ะ
เดี๋ยวเห็ดกินแรง
อาหารแลง
ยังมาแซ่บๆน้ำกันกำลังสิหาผักหาหญ้า
เนาะคันทินอ่อนเรามักเนาะแซ่บ
เออดีๆๆชอบหญ้าอยู่
อืม
ในเฮือนในบ้านนี่
หากบ่เท่าอยู่พู้นเนาะ
อืม
หลาย
ไม่หลอกเอาเฮ้ยตัวกระถ่ายไปเลยมันมีคน
เอาแล้ว กินแล้วแหละนางบ่กินนะ
บ่
ไก่นอนอยู่นี่บ่
บ่
กินอยู่ดอกจักเล็กจักน้อย ปลาใหญ่
ยายจะพันขั้นเครื่องอะก็พอได้ แล้วเลยได้หิเด้ มันคือบ่มาเอาจ้ะเนาะ นี่ดิ
อืม
พุงมันจับใจใจอ่อนมันเนาะ
อ่าโอเคค่ะ
เรียบร้อยได้ได้นี่เห็ดได้ได้ ให้มันแต่เครื่องเดียวนะ
หมดข้าวหนึ่งแรง ตายแล้วพี่น้อง ตัวที่สอง มี เอฟ ซี ว่าอยากเห็นเฮือนนาตาลีบ่อนนาตาลีอยู่เนาะจ้ะเนาะ เฮือนนาตาลีอยู่เนี่ยก็บ่แม่นของนางเด้อจ้าเด้อ อยู่หลังใดก็บ่แม่นของนางเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่านางก็อยู่ไปตามภาษากะเทยแหละเนาะค่ะเนาะ อยู่ไป อยู่หม้องบ้านกุกตาลน่ะก็เป็นของน้องชายจ้ะ มื้อนี้เพิ่นกับน้องชายเพิ่นก็มาอยู่เลยเนาะพี่น้องเนาะ มาอยู่เพิ่นก็เป็นครอบเป็นครัวของเพิ่นเองเนาะจ้ะเนาะ อ้าว ขี้เกียจมาเล่นเข้าในเรือนพี่น้อง อันนี้ก็เรือนหลังนี้ก็เว้าขออนุญาตบาดคำ อัน แต่ว่าข้างบนน่ะบ่ได้นอนดอกพี่น้อง มี มีแต่ขี้ฝุ่น มีแต่ขยะข้างบนน่ะ แต่ว่าทางข้างเป็นหยังคือนอนข้างล่าง ข้างล่างมันก็มี มี มีฝ้า มีเพดานเนาะพี่น้องเนาะ มันก็อยู่ได้ว่าซั่นซะ ขี้ฝุ่นมันก็เลยบ่ลุลงมาเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ามันบ่มีคนกวาด หลายฟ้าหลายปีแล้วค่ะ อ่า เจ้าของเพิ่นก็ ก็เป็นญาตินาตาลีแหละเนาะพี่น้อง เป็น เป็นน้องนะนาตาลี เป็นเอื้อย เป็นอ้ายเพิ่นก็แม่นเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็ อั่น ล่วงลับไปแล้วค่ะ เหลือแต่ลูกอยู่สามคนค่ะ กับ กับพ่อ กับแม่ใหม่เนาะจ้ะเนาะ ประมาณจั่งซั้น ก็นางตาลีก็เลยมาอยู่ มาอยู่เรือนหลังนี้จ้ะ ประมาณจั่งซั้นเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าสิเป็นของนางเลยก็บ่แม่นเด้อจ้ะ แล้วนางก็หุบหอบจะคือ อั่น คือกบนี่แหละพี่น้อง ย้ายบ่อนอยู่อยู่พี่น้องเนาะจ้ะเนาะ อันรถนี่ก็ รถของน้องชายจ้ะ รถคันนี้น่ะ รถของนางแท้นั่น นางซื้อแต่คราวนางมีเงิน นางมี นางซื้อสี่หมื่น สี่หมื่นเจ็ดเนาะจ้ะเนาะ อ่า หนังสือทะเบียนครบเรียบร้อย เป็นรถคลิกค่ะ ขาวดำเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่านางเอาไว้อยู่บ้านกุกตาล บ่นางอยู่บ้านหลัง บ้านหลังใหญ่พู้นแหละ ก็มีคนมาขโมยไปเนาะจ้ะเนาะ คนขโมยไป อ่า เขามาขโมยไป อ่า รถนาตาลี รถคลิกนาตาลีนะพี่น้อง มาเบิ่งข้างนี้พี่น้อง เขามาขโมยไปก็บ่ได้ดึกบ่ได้ดื่นนะคะ ประมาณเก้าโมงครึ่ง สามทุ่มครึ่งเนาะจ้ะเนาะ อันช่วงนั้นนาตาลีก็ง่วงง่วงอยากนอนจ้ะ ง่วงง่วงอยากนอนพี่น้อง อันช่วงมื้อรถสิเสีย มื้อรถสิ อั่น เขาสิขโมยน่ะจ้ะ อยากนอนอยากนอน ง่วงนอน หาวงาบหาวเงยเนาะจ้ะเนาะ อ่าน ทุกมื้อน่ะนอนสี่ทุ่มครึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณนี้เด้อว่า สี่ทุ่มตรงเนาะจ้ะเนาะ นางนอนเนาะจ้ะเนาะ คันมื้อนั้นแหละง่วงง่วง นางนาตาลีก็มาจากงานผูกแขนเขาเจ้าเนาะ เนาะพี่น้อง มื้อรถคลิกนางสิเสียน่ะ ไปผูกแขนพวกหมู่กะเทยเขาเจ้านี่แหละ หมู่กะเทยเดียวกันนี่แหละค่ะ เพิ่นเป็นเกย์หมู่ก็ได้ บ่ เพิ่นน่ะบ่กะเทยคักปานใดดอก มาจากอันงานผูกแขนนางก็เบิด เราขออนุญาตเด้อขออนุญาตก็เบิดเบียร์สองลังเนาะค่ะเนาะลังบ้านนาตาลีนี่แหละ ก็มานอนพี่น้องนางก็บ่มั่นใจว่าโอ๊ยคือมากินข้าวคือมากินน้ำกินน้ำแข็งหลายแท้น้อมื้อแลงนี่สิบ่เข้าห้องน้ำบ่นางตาลีว่าจั่งซั้นเข้าข้างในเลยค่ะ เปิดไฟจ้า เปิดไฟข้างนอกก่อน ก็มันก็นางก็บ่มั่นใจเนาะพี่น้องมื้อรถสิเสียน่ะก็เอาเงี่ยงเงี่ยงที่ว่าอั่น โอ๊ยเปิดไฟก็ได้พี่น้องมืดๆ เอาเงี่ยงที่ว่าอั่น เอาโถเยี่ยวว่าซั่นจะว่าขออนุญาตปานคำเด้อ เอาโถเยี่ยวเข้ามาไว้ในห้องอันในห้องในบ้านพี่น้องเพราะว่าเราย้านเข้าห้องน้ำตอนดึกหั้นนะประมาณจั่งซั้นอาม่าก็บ่ได้เข้าเด้พี่น้องห้องน้ำอันโถเยี่ยวน่ะก็สิม้อยนอนสอดแจ้ง ฮอดตีสี่ครึ่ง อันนี้คือข้างในเนาะพี่น้องเนาะ ข้างในก็คือจั่งซี้ล่ะจ้า เป็นบ้านเขาเจ้าเนาะบ่แม่นบ้านนาตาลีเด้อจ้าเด้อ เป็นของเขาเจ้าจักเขาสิมาเอามื้อใดก็บ่รู้นะจ้าเนาะเพราะว่าเจ้าของบ้านหลังนี้อ่าพ่อ กับลูกนั่นสามคนน่ะก็ ค่อนข้างว่าดึงหน้าดึงหลังเนาะจ้ะเนาะเขาเจ้าก็บ่ท่วงบ่ทันแต่ก่อนเพิ่นก็เป็นคนมีเงินมีทองเนาะจ้ะเนาะ เจ้าของบ้านหลังนี้คนมีเงินมีทองเพิ่นก็ค้าขายในมือเพิ่นก็ขึ้นก็เกินว่าซั่นซะ ขึ้นเกินซื้อได้ขายมานั่นล่ะเพิ่นก็ เว้าขออนุญาตเด้อคันว่าเจ้าของเรือนเพิ่นพังก็ ก็เว้าตามอ่าอ่าลมตามแล้งเนาะ เพิ่นก็ลิ้นเพิ่นก็กินหลายล่ะพี่น้องประมาณจั่งซั้นหั้นนะเออเว้าจั่งซี้ก็รู้เพิ่นก็มีน้อยมีใหญ่หลายแหน่ประมาณจั่งซั้นหั้นนะเพิ่นก็เบิดเงินเบิดทองเบิดหลายอันหลายแนวนั่นแหละเบิด เอ่อเพิ่นค้าเพิ่นขายเพิ่นก็ลุกประจมไปนำไปนำประมาณว่าจั่งซั้นเออเว้าจั่งซี้ซะสองคำสองพายค้าขายมือก็ลุกไปนำอ้าคือมืดบอกไปให้มันมืด เพิ่นก็เลยมาลองตองแต่ง อ่ามาลองตองแต่งอยู่หั้นอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะมีเรื่องมีราวกัน เงินทองก็เบิดไปนำว่าซั่นซะ เบิดเหี้ยนไปนำ เพิ่นก็มีเจ้าของเรือนหลังนี้เพิ่นก็มีปั๊มเด้พี่น้อง ปั๊มเพิ่นก็ปิดไปแล้วปิดกิจการไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่ขึ้นบ่เกิน บ่ขึ้นบ่เกินบ่อันนี้คือทางในเนาะเนาะค่ะเนาะ บ่ขึ้นบ่เกินมันก็หยุดสงับเลยค่ะก็เลยว่าบ่ได้หยังซุมื้อก็มีแต่หากบหาเขียดหน่อไม้กินเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่านาตาลีก็อยู่นี่ก็ ก็เป็นดินมูลเนาะจ้ะเนาะเป็นดินของแม่เป็นดินของผู้ล่วงลับไปแล้วนั่นแหละเนาะของผู้น้องสาวนั่นแหละค่ะค่ะแต่ว่านางก็บ่มั่นใจคือกันว่าอยู่บนอยู่นี่ก็ ก็ย้านพ่อของหลานน่ะเขาก็สิมาเอาคือก็เป็นของเขาคือเก่าเนาะค่ะเนาะแต่ว่าไม้เป็นข้างบนน่ะสิเป็นไม้ ได้ยินแม่เพิ่นเว้าว่าสิเป็นไม้เรือนเก่า ม้างมาเฮ็ดช่วยแต่คราวลูกบ่มีเงินว่าจั่งซั้น ม้างมาตีมาแอะมามาแอ้มใส่หรือว่าจั่งใดแหละ มามามาเพิ่มมาเติมใส่เพราะว่าเงินลูกเพิ่นก็หาบ่ท่วงบ่ทันเนาะจ้ะเนาะประมาณประมาณจั่งซั้นใครแหน่ก็มีดานมีอาไผก็ สีไฟพี่น้องใครแต่มีเพดานต้องอยู่นำอันนี้แหละพี่น้อง โอเคเนาะค่ะ ว่าพื้นรถต่อยังบ่จบพี่น้อง อันว่าพื้นรถน่ะก็ ง่วงง่วงอันรถสิเสียนะพี่น้อง ง่วงแท้ง่วงว่าจ้าง่วง แล้วเขาไปนอนพี่น้องเขาไปนอนในห้องนะห้องบ้านกุกตาลมันก็เป็นปูนเนาะจ้ะเนาะห้องใหม่เรือนใหม่เรือนเรือนหลังบักใหญ่พู้นแหละเรือน เรือนทรงทรงใหญ่ จักเว้าหยังทำคือสูตรรดน้ำทางหลังนาตาลีนะ เขาไปนอนพี่น้องหลับแท้หลับว่าหลับบ่รู้เมื่อเพื่อพันยังหลับแท้หลับว่า บ้านนี้นั่นคนข้างๆบ้านข้างๆเรือนคนใกล้ๆคนภาคทางนั่นว่าซั่นซะ เขาได้ยินแต่หมาหมาเขาเจ้าเห่านะพี่น้อง หมาเขาเจ้ามาเห่าเห่าเห่าแท้เห่าว่า เขาก็บ่สนเด้เนาะพี่น้องเรือนไผเรือนมัน บัดนี้คนอันเรือนนาตาลีเพิ่นอยู่ทุ่งนาเนาะจ้ะเนาะอยู่ทุ่งนาอันรถน่ะเขาลักแล้วเขาก็ขี่เข้าในบ้านขี่เข้าในหมู่บ้านว่าซั่นซะขับเข้าไปในหมู่บ้านบัดนี้คนในหมู่บ้านเพราะว่าอ้าวนาตาลีสิไปสิไปทางใดเด้ดึกดื่นเที่ยงคืนแล้วสิไปไสเพราะว่าเบิดบ้านเบิดคนแต่คราวแต่กี้นาตาลีมีรถขี่ก่อนหมู่เนาะจ้ะเนาะ ตามันก็หุ่งสาดไปส่ำส่ำสปอตไลต์ว่าซั่นซะเขาก็จื่อว่ารถนาตาลีสิไปทางใดบัดนี้เข้าหมู่บ้านแล้วก็ออกออกไปทุ่งขี่ออกไปทุ่ง ขี่ออกไปทุ่งไปท่าว่าซั่นซะน้องขี่พี่น้องขี่ออกไปตามทางหลวงทางอั่นไปไร่ไปนาแหละ เขาก็บ่สังเกตเลยเขาก็รู้อยู่ว่านาตาลีสิไปไสนาตาลีสิไปไสว่าซั่นซะ เขาบ่รู้ว่าคนขโมยเนาะพี่น้องเนาะมันเอาเพราะว่าเอาสามโมงถึงอันหยัง เอาแท้นั่น สามทุ่มครึ่งเขาเอานะพี่น้องบ่ได้เอาดึกใด บัดนี้มาสรุปรวบรวมว่า เขาไปพ่นยานาตาลีเนาะจ้ะเนาะง่วงง่วงเขาพ่นยาน่ะถ้าบัดง่วงแท้ง่วงว่าพี่น้องเอ๋ยคันแม่นเขา คันแม่นเขามาหามไปนางก็บ่รู้เมื่อคันแม่นเขามาเผาบ้านเผาเรือนนางก็สิบ่รู้เมื่อหยังเลยไปนำเรือนเลยค่ะ ง่วงแท้ง่วงว่านอนตื่นบาดเดียวจ้าตีสี่ลุกมาประตูรถบ่อนบ่อนเราจอดรถไว้นั่นบ่เห็นพี่น้องเปิดละง้าง นาตาลีจะมาตกมกตกใจพี่น้องเอ๋ยบ่จักแนวเฮ็ดยืนเกเดอยู่ จักสิไปนำทางใด เอาล่ะค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ แต่ก็ว่าอย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดกระดิ่งให้นางเด้อค่ะเพื่อความแจ้งเตือนคลิปใหม่ต่อไป สวัสดีค่ะสุผู้สุคน ผิดพลาดอะไรขออภัยเด้อนาตาลีเว้าล่วงเกินอันใดขออนุญาตบัดคำเด้อ